สวัสดีค่ะ อ่านหนังสือกันนะคะ เป็นกฎกระทรวงว่าด้วยสิทธิในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานขององค์กรอื่นนอกจากรัฐ ตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 ซึ่งเราจะอ่านจากต้นฉบับนะคะ ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะ กฎกระทรวงว่าด้วยสิทธิขององค์กรวิชาชีพในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในศูนย์การเรียน พ.ศ. 2554 ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2555 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 2542 และมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 2542 อันเป็นกฎหมายที่มีบทบัญญัติบางประการเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ซึ่งบัญญัติโดยอาศัยอำนาจตามบัญญัติแห่งกฎหมาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการออกกฎกระทรวงไว้ดังนี้ ข้อ 1 ในกฎกระทรวงนี้นะคะ ศูนย์การเรียนหมายความว่าสถานที่เรียนที่องค์กรวิชาชีพจัดตั้งขึ้นเพื่อการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยไม่แสวงหากำไรตามกฎกระทรวงนี้ องค์กรวิชาชีพหมายความว่าองค์กรวิชาชีพที่จัดตั้งโดยกฎหมาย บุคลากรทางการศึกษาของศูนย์การเรียนหมายความว่าผู้จัดการศึกษา ผู้บริหารศูนย์การเรียน รวมทั้งผู้สนับสนุนการศึกษาที่ทำหน้าที่ให้บริการหรือปฏิบัติงานเกี่ยวเนื่องกับการจัดกระบวนการเรียนการสอนการนิเทศ และการบริหารการศึกษาของศูนย์การเรียน ผู้จัดการศึกษาหมายความว่าองค์กรวิชาชีพซึ่งได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้จัดตั้งศูนย์การเรียน คณะกรรมการหมายความว่าคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาที่ศูนย์การเรียนตั้งอยู่ สำนักงานหมายความว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ศูนย์การเรียนตั้งอยู่ ข้อ 2 องค์กรวิชาชีพอาจจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในรูปแบบการศึกษานอกระบบหรือตามอัธยาศัย โดยจะตั้งเป็นศูนย์การเรียนสำหรับผู้ที่ขาดโอกาสในการเข้าศึกษาในระบบโรงเรียนปกติทั้งนี้เพื่อให้มีความยืดหยุ่นคล่องตัวและสนองตอบวัตถุประสงค์ของศูนย์การเรียนนั้น ข้อ 3 องค์กรวิชาชีพที่ประสงค์จะจัดตั้งศูนย์การเรียนให้ยื่นคำขอเป็นหนังสือต่อสำนักงานพร้อมทั้งแผนการศึกษาของศูนย์การเรียนที่องค์กรวิชาชีพจะทำกับสำนักงานหรือสถานศึกษาที่สำนักงานมอบหมาย แผนการจัดการศึกษาตามวรรคหนึ่งต้องมีรายการอย่างน้อยดังต่อไปนี้ 1. ชื่อศูนย์การเรียน 2. วัตถุประสงค์ของศูนย์การเรียน 3. ที่ตั้งศูนย์การเรียน 4. รูปแบบการจัดการศึกษา 5. ระดับการศึกษาที่จัดในกรณีเป็นการศึกษานอกระบบ 6. หลักสูตรหรือลักษณะกิจกรรมการเรียนการสอน 7. ระบบประกันคุณภาพภายใน 8. รายชื่อและคุณสมบัติบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์การเรียน 9. ข้อกำหนดเกี่ยวกับคณะกรรมการศูนย์การเรียน ข้อ 4 เมื่อสำนักงานให้ความเห็นชอบคำจัดตั้งศูนย์การเรียนและแผนการจัดการศึกษาตามข้อ 3 แล้วผู้จัดการศึกษาจึงจะดำเนินการจัดการศึกษาได้ การเปลี่ยนแปลงแก้ไขแผนการจัดการศึกษาที่สำนักงานให้ความเห็นชอบต้องได้รับอนุญาตจากสำนักงาน ข้อ 5 ข้อกำหนดเกี่ยวกับคณะกรรมการศูนย์การเรียนตามข้อ 3 วงเล็บ 9 อย่างน้อยต้องกำหนดให้คณะกรรมการดังกล่าวประกอบด้วยผู้จัดการศึกษาหรือผู้แทน ผู้แทนผู้ปกครองของผู้เรียนและผู้ทรงคุณวุฒิ ในกรณีที่ศูนย์การเรียนใดไม่อาจมีผู้แทนผู้ปกครองของผู้เรียนให้คณะกรรมการจัดตั้งผู้แทนชุมชน ที่ศูนย์การเรียนตั้งอยู่เป็นกรรมการแทนได้ ข้อ 6 ให้คณะกรรมการศูนย์การเรียนทำหน้าที่กำหนดนโยบายบริหารและการจัดการศึกษาของศูนย์การเรียนให้เหมาะสมกับสภาพการจัดการศึกษาของผู้จัดการศึกษาและสอดคล้องกับนโยบายการศึกษารวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลระบบประกันคุณภาพภายในเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ข้อ 7 ให้ศูนย์การเรียนดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนของผู้เรียนตามหลักเกณฑ์ และวิธีการวัดผลประเมินผลของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในแต่ละปี แล้วจัดทำรายงานการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนและสภาพปัญหาที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษาให้สำนักงานทราบอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ข้อ 8 ให้ศูนย์การเรียนออกหลักฐานการศึกษาแก่ผู้เรียนหรือผู้สำเร็จการศึกษาจากศูนย์การเรียนว่าได้ศึกษา หรือสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ ข้อ 9 ศูนย์การเรียนอาจได้รับสิทธิประโยชน์ด้านเงินอุดหนุนจากรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือองค์กรเอกชนสำหรับการจัดการศึกษาได้ ข้อ 10 สำนักงานมีหน้าที่ให้คำปรึกษา คำแนะนำ และความรู้ส่งเสริมและสนับสนุน ด้านวิชาการ ด้านบริหาร ด้านการจัดการศึกษา และด้านอื่นแก่ผู้จัดการศึกษารวมทั้งให้การพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ แก่บุคลากรทางการศึกษาของศูนย์การเรียนตลอดจนดำเนินการเทียบโอนผลการเรียนแก่ผู้เรียน ในศูนย์การเรียนตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการเทียบโอนผลการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อ 11 ศูนย์การเรียนเลิกด้วยเหตุใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. สำนักงานอนุญาตให้เลิกตามคำขอของผู้จัดการศึกษา 2. สำนักงานมีคำสั่งให้เลิกเพราะเหตุที่ศูนย์การเรียนดำเนินการ 2. สำนักงานมีคำสั่งให้เลิกเพราะเหตุที่ศูนย์การเรียนหยุดดำเนินการเกินกว่า1ปีโดยไม่มีเหตุอันควร หรือการดำเนินการของศูนย์ขัดต่อวัตถุประสงค์ของศูนย์ ขัดต่อกฎหมาย ต่อภัยเศรษฐกิจความมั่นคง หรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชน เมื่อเลิกศูนย์การเรียนตามวรรคหนึ่งแล้วให้สำนักงานแจ้งให้ผู้จัดการศึกษาทราบภายใน 30 วัน และให้ผู้จัดการศึกษารวบรวมหลักฐานเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของศูนย์มอบให้แก่สำนักงาน ข้อ 12 การเลิกศูนย์การเรียนให้จัดการศึกษาร่วมกับสำนักงานจัดหาศูนย์การเรียนหนึ่งให้แก่ผู้เรียน แต่ไม่ตัดสิทธิผู้เรียนที่สมัครเข้าเรียนในสถานศึกษาอื่น ข้อ 13 ให้สำนักงานเรียกคืนเงินอุดหนุนหรือเงินช่วยเหลือต่างๆจากรัฐที่ยังอยู่ในรอบปี จากศูนย์การเรียนที่เลิกตามข้อ 11 เพื่อนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน ข้อ 14 องค์กรวิชาชีพใดเคยเป็นผู้จัดการศึกษาของศูนย์การเรียนที่สำนักงานมีคำสั่งให้เลิก จะขอจัดตั้งเรียนอีกไม่ได้ เหตุผลนะคะในการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้ โดยที่มาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 2542 บัญญัติให้องค์กรวิชาชีพมีสิทธิในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามที่กำหนดในกฎกระทรวง เพื่อให้องค์กรวิชาชีพที่มีความประสงค์มีความพร้อมเข้าช่วยเหลือรัฐในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัย โดยรัฐจะส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาอันทำให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพเท่าเทียม กับการศึกษาในรูปแบบอื่น สมควรกำหนดให้องค์กรวิชาชีพมีสิทธิในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในศูนย์การเรียน จึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้ค่ะ นี่ก็เป็นความรู้นะคะ เกี่ยวกับกฎกระทรวงว่าด้วยสิทธิขององค์กรวิชาชีพในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในศูนย์การเรียน พ.ศ. 2554 ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะขอบ